พามาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกอ้อ มาลุ้นนำเดียวว่าสาวไทยจะหมานส่ำเลอ มา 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 นี่คือ นี่ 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 เห็นแล้วนะคะ เห็นแล้ว ชึบ ดู เห็ด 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 คักคักคัก สุดยอดเลย เสื้อกระหยัง เสื้อกระหยัง ชึบ มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง มาดู มาดูว่าเราเจออะไรในนี้ โอ้ย กองไว้ก่อนบ่ กองไว้ก่อน สุดยอด สุดยอดความอลังการ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ตื่นเต้น แล้วก็อ้อเทื่อแรกพร้อม ครั้งแรกพร้อม ในรอบต้นมะกอต้นนี้ก็คือ ตั้งแต่รอบมา จากปีก่อนหน้านั้นจะเป็นแค่เห็ด อู้ ไข่มันเสียดายเนาะพ่อ แม่ได้จิ้มเอามานำแม่ ฝังไว้ให้มันเป็นเชื้อเป็นแซงต่อไป เฮาก็ไม่ได้เคดอก เฮาก็สิเอาแต่ดอกที่เฮาเห็น เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้มันก็จะโผล่ขึ้นมาอีก อาจจะรอบไปทางนั้น พี่น้องเอ้ย เนื่องจากมะกอเฮานะ ต้นมะกอเฮาปีนี้มีเป็นมะ แต่ว่าเห็ดเกิดนะ มะกอมีเป็นมะ แต่เห็ดเกิดให้กิน ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ ขายมะกอแน่แล้วก็เห็ดนำพร้อม แต่ว่าเห็ดเฮาไม่ได้ขายดอก เฮาเอาไว้กิน กินอย่าง ว้ายพ่อ ถุงเท้ามันหลุดน่ะ โอ้ย หลุดแล้วก็ไม่ต้องเอาเนาะ เอาไว้เป็นเชื้อเนาะ เก็บมันเลยพี่น้องเอ้ย เก็บมันเลย เก็บมันเลย พี่น้อง นี่ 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 เห็นปะ สุดยอด สุดยอด นี่ กองไว้เก่งเพ่งอยู่ นะ นะ เฮ้ย นะ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย เก็บง่ายๆ สละเห็ดนะ เป็นแถวเล่งสลายปานว่าเด็กน้อยเคารพธงชาติ ก็คือเห็ดระโงกนี่แหละ ยามเพิ่นออกนะ สะออนหลาย เฮ้ย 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 จุ่มนี้ จุ่มนี้ อะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด อลังการ สุดยอด สุดยอด อลังการ เดี๋ยวปีต่อไปมันสิขยับออกไป มันสิขยับออกไปเรื่อยๆ มันจะไม่เกิดที่เดิม อ้าย สุดยอดเลย ทั้งเทิงมันมีได้ที่พ่อ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย จะได้ขนาดไหน ไม่ได้นับเนาะว่า หมู่นี้นะ ออก จะดอกไม่ได้นับเลย พี่น้องเอ้ย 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 คันผู้ใดสิมาเห็นแนวนี้เฮาก็สิได้เห็น ปีบหิ้วคือว่าหั่นล่ะ สาวผู้ไทยนะปีบเลย ปีบหิ้วเลย หมดหรือยังพ่อ น่าจะหมดแล้ว จุ่มนี้น่าจะหมดแล้ว อ่ะ เอามารวม เรามารวมให้ดูนะคะ มารวมให้ดูว่าเราได้เยอะขนาดไหนเนาะ ได้เยอะขนาดไหน มารวมให้ดูนะคะ สุดยอดเลย เอาไปสักกระยัง ยังอีกกล่องนึงพอดี กล่องนึงยังไม่ได้นั้นอยู่ ว้าย พ่อมาดูในกระยังหน่อยสิ พ่อ อะชึบ มาดูในที่กระยังเราก่อน นี่จุ่มหนึ่ง สรุปในกระยังเฮาเบิ่งดู กระยังเฮานะเกือบเต็มพี่น้องเอ้ย ดูสิ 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 ว้าย สำหรับคลิปนี้สาวไทยนะคะ มื้อหาเห็ด มื้อหมานๆ เห็ดระโงกนะคะ เห็ดระโงกอันดง เห็ดระโงกกอ กกมะกอนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่